สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งคนอ้วนกลับมาแล้วค่ะ
อ๋อจะบอกคนผอมอ้าวไม่แกงคนอ้วนอ้วนบอกผอม
อันนี้ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูด
อืมจะเอาซีนผอมซีนอะไรจะนอนไม่ต้องใส่นาฬิกา
อื ม เออเขาเชิญมานอนค่ะหนู
โอ้โห โอ้โห
เลิศเกิน
อันนี้เกิน
เลิศเกินอ่ะ
ไม่วันนี้เฮียชวนผู้ฉันมาทำอะไร
ก็จะมาซ้อมนอนไง
ฉันลองนอนแล้วตรงนี้เลย
เออ
แล้วจะบอกปวดหลัง โอ้ยปวดหลัง
เขาเรียกว่าการนอนแบบผิดสรีระไงเราเชื่อว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะนะคะจะมีปัญหาเรื่องของการนอนบางทีแบบนอนผิดท่าเนี่ยก็ปวดหลังปวดบั้นเด้า
อืม ใช่ หรือถ้าหรือถ้ามันจมเกินก็ปวดหลังนะ
เออวันนี้เนี่ยจะมาพาพี่ๆสองคนมาลองนอนรูปแบบใหม่ที่ทำให้สุขภาพการนอนเนี่ยมันดีขึ้นอืม
เออ ถามว่าไงนะอยู่ไหนฉันยังไม่เห็นสักอันนี่เหรอนี่ใหม่เหรอ
อืมคือตั้งรอตั้งนานแล้วตรงนี้เลยค่ะที่นอนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Morning Sleep Premier Series สามค่ะ
อ่ะ
มาแกะมาแกะกันมาแกะกัน
เอามามา
นี่ไงแกมาแล้ว
ว้ายเดี๋ยวนะมันใหญ่มากแกอันนี้คืออะไรหรอแกขยับไปไว้ตรงเต้าน่าเกลียด แก แก อันนี้มันนอนไม่ได้นะ
มันนอนได้แต่ต้องแกะห่อก่อน
เพราะว่า นอนอย่างมากมันตรงนี้
มันว่าบำบัดไงมันนอนแบบใหม่ มันก็จะหายปวดหลัง
อุ้ยแต่จะบอกนะนี่ช่วยเรื่องกระดูกสันหลังดีมาก
แกแก ฉันว่าเลือดอะเลือด แกไปเล่นนะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้เล่นเชิญแกะห่อก่อน อุ้ย
เยอะเยอะ
นานหน่อยนะแต่รอเขาช่วย
อ๋ออันนี้แกะหรือกิน
แกะ
นี่เขามีอุปกรณ์เขามีมาให้
อ้าวไม่
นี่
อ้าวก็ไม่
บอก
เห็นไหม
บอกอ่
โอ้จะ
เป็นใบรับ
ะ
ได้เอามาตัดตั้งแต่แรก
ประกันจากมอนี่
เอามาสิ
ไม่ใช่เป็นมีดลับระวังนะมันมีใบมีดอยู่นะนี่
แกตัดต่อ
แกก็กรีดได้เลย
อุ้ย
อุ้ย
ง่ายมากแกมันดีดน้ำตาแตก
มาแล้วแกมันพองแล้วแกขึ้นมานอนดิ
แกสบายมาก
สบายสุดๆพี่เอิร์ก
เสียวอ่ะ
อุ้ยเซ็กซี่เหรอเซ็กซี่มาก ยี่ฟูอุ้ย
อุ้ย
เบียร์บี้
เดี๋ยว
เบียร์บี้ว้าว
แกสบายมาก
น้องแนท
สบายมากเลยอ่ะ
แกจะบอกเลยปะฉันรู้สึกว่าตอนเนี้ยทำไมเตียงมันเย็นวะ
เออ ใช่เวลานอนเนี่ยคือรุ่นนี้นะคุณผู้ชมมันจะมีความเย็นมากเหมือนติดแอร์เลยยิ่งเราเอาผิวหนังของเราเนี่ยลูบผ่านเนี่ยมันจะมีความเย็นมากขึ้น
ฮะเย็น
เออเพราะอะไรหรอ
สังเกตดีๆเพราะว่าเขามี cool ขอบ memory foam เย็นคือมันเย็นหลายเท่ามากเตียงรุ่นเนี้ยพี่โอเซนเย็น เย็นเกินเดี๋ยวเอิร์ก
ฉันเพิ่งฉีดสะโพกมาฉันไม่ต้องประคบน้ำแข็งละ <laughs> ฉันใช้นี่เลย
แกประคบเย็นได้เลยเหรอ
เออ
แล้วแกไปเจอที่นอน Morning Sleep มาจากไหนเนี่ยเนี่ย
คือบ้านเก่าหนูเนี่ยที่นอนมันเก่ามากแล้วมันนอนไม่ได้นอนแล้วปวดหลังมันแข็งมันนอนพื้น
เออ เออ
หนูก็เลย search เลยจ้าเตียงที่นอนคุณภาพดีราคาถูกประหยัดแล้วก็ search keyword ไปเรื่อยเชื่อไหมว่าแบรนด์เนี่ยเขาดังมากในโลกออนไลน์นะมันขึ้นมาเป็นชื่อแรกก็เลยลองสั่งมาที่บ้านปรากฏว่าโหใช้แล้วมันดีจริงเลยพี่เอิร์กคุณภาพการนอนมันเปลี่ยนไปเลยแล้วก็อีกหนึ่งข้อที่หนูชอบของเตียง
เออ
Morning Sleep มากๆเนี่ยคืออะไรรู้ปะ
เออ เออ
คือเวลาหนูนอนกับแฟนนะคือแบบเชื่อไหมว่าเวลาดึกๆเนี่ยหนูขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยแฟนหนูก็
ไปไปไป เอาเถอะ
หนูไม่รู้สึกเลยว่าแฟนหนูขยับอะขนาดแฟนหนูแอบมาหอมแก้มตอนคืนหนูยังไม่รู้สึกเลย
ไอ้แค่ถ้าไม่หยุดโดนตบปากนะ
ตบมันเลย
เอาจริงนะอันนี้เล่าหรืออวด
เออ
เล่าอ่ะไม่เชื่อพวกแกลองได้เลยนี่
อ่ะฉันนอน
อ่ะสมมติฉันฉันเป็นแฟนแก
เอออ่ะอันนี้อันนี้ตัวรับอันนี้เป็นตัวลุกอ่ะ
ไม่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 สมมติว่าฉันเป็นเพื่อนแก
อื
เออ
แล้วเนี่ยคือแฟนแก
ม
เออเอา ทำไมแกไปถึง
โอ้ยเห็นไหม
เออว่าร้อน
เห็นไหม
จริงด้วย
ฉันบอกแล้วว่ามันไม่รู้สึกเลยเพราะว่าตรงนี้เขาใช้เทคโนโลยีที่ดีมากๆในการผลิตเขาใช้
คือ
Pocket Spring ที่ไม่ใช่สปริงก้างปลาเหมือนที่นอนสมัยก่อนที่นอนแล้วโอ้โหทีนี้โคกันหมดเลย
เออยวบยาบยวบยาบ
ยวบยากไปหมดเลย
เออ
อันนี้คือแบบว่าแบบใหม่เลยคือสปริงเนี่ยทำงานแยกตัวกันเป็นลูกๆเลยตามจุดแบบนี้เลย
อืมแล้วไงต่อ
โอ้ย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 แก อันนี้ Pocket Spring หรือเปล่า
แกว่านะเตียงมันดีจริงแต่ว่ามันใหญ่กว่าที่พวกเนี้ย
เขามีหลายไซส์
โอ้ยฉันปวดไปหมดแล้วแกพูดไปก่อนเลย
แกฉันรู้แล้วแหละว่ามันดีจริงๆ
เออ
แต่มันทนไหมเนี่ย
อืม
เออแล้วก็ดี
ทนสิแกเขารับประกันถึงสิบปี
ฮะ
ถูกต้อง
ยายฟูกฟังนะบ้านลำพังบ้านมันอะสามสิบล้านบวกบวกบวกไหนจะเฟอร์นิเจอร์ยี่สิบ
อืม
ไหนจะตกแต่ง
กว่าล้านบวก ใช่แล้วแกคิดดูนี่จะเท่าไหร่อะแกว่าเท่าไหร่
อืม
ต่ำๆเลยนะตีต่ำๆเลยนะ
เออ
เป็นแสนว่ะ
อุ้ยฉันว่าเป็นล้านที่นอนมันสบายขนาดนี้เย็นด้วย
ที่นอนคุณภาพดีนอนสบายเย็นขนาดนี้นะแต่ว่าราคาเนี่ยถูกมากเริ่มต้นแค่ แปดพันเก้าร้อย
ร่อนฉันรู้แล้วมันแปดพันเก้าเริ่มต้นแปดพันเก้ามันถูกจริงแต่เยฟูเขาบอกเขาทำงานได้วันละสองบาท
อืม ไม่กล้าเข้าตัวเองด้วย
ไม่พูดเข้าใจอยู่แล้วเยฟูเขาทำงานได้วันละสองบาท
อ้าว เอาจริงนะ งานอะไรหรอ
แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีระบบผ่อนสิบเดือนส่งฟรีทั่วไทย
เดือนละแปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ
งั้นฉันซื้อเลย
ฉันซื้อ
ฉันซื้ออันนี้ละ
ฉันเอาอันนี้
ฉันเอา
ฉันเอาก่อน
ฉันซื้อตอนนี้เลย
ฉันจ่ายเลย
ฉันวางเงิน
เอางี้แกไม่ต้องแย่งกัน
เออ
ถ้าใครอยากได้นะคะไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะที่แฟนเพจ Morning Sleep ค่ะหรือถ้าใครอยากลองนอนนะคะก็ไปได้ค่ะที่ร้าน Dream Town ค่ะ Mercury บี ที เอส ชิดลมค่ะหรือว่าถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะเราอยู่ใกล้สาขาไหนก็เข้าไปดูในแฟนเพจเอาได้เลยนะคะ คือที่นอนเนี่ยนอนสบายเย็นจริงนะแต่ว่าแก้นอนกรนไม่ได้นะคะ แก้ twerk ก็ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วฉันหลับไปรู้ตัวเลย
หลับปุ๋ยเลย
หลับปุ๋ย
หลับยันเช้านี่คอนเซ็ปต์ Morning Sleep นี่ไง
โอ้ยนี่มันพอสออะไรแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่ลีเขาตีกองประชุมไปยัง ที่เมื่อกี้ฉันบอกว่านอนบนโซฟาฉันปวดหลังจำได้ปะ
อืม
นอนนี้ทำไมไม่ปวดหรอวะ
ใช่เพราะว่าเตียงเนี้ยเขารองรับสรีระดีไงทำให้กระดูกสันหลังเราตรงเนี่ยเวลานอนจะไม่ปวดหลังเลย
คือเป็น feel แบบว่าจัดกระดูกในตัวเหรอ
เออกุบกับกุบกับเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงอยู่มันดังกูครีกูครีกูครี กูครีกูครีกูครี